วันนี้นะคะ เรามาทำแกงไตปลาทะเลซีฟู้ดกันนะคะ ทุกคน นี่ส่วนผสมของเรานะคะซาบะโนเวมีกุ้งมีของทะเลแล้วก็ผักรวมนะคะ ทุกคนเอา เราได้ใส่เคยไปแล้วนะ อันนี้เราก็ลงแกงไตปลาลงไปได้เลย
พูดพูดพูด
เอาไม่มึงไม่คองแคงอ่ะ
นี่ไงกองแกง
คองแคงหน่อยนะคะ พอน้ำแกงพุ่งนะคะ เราก็ใส่เครื่องแกงไปเลยนะทุกคน เรารีบๆทำรีบๆเลิกนะฝนตกแล้วฝนตกแล้วเช้าเอาแล้วมึงเอาโกเอสกับ จีเบโอมาตั้งไว้ใส่อ่ะ
กูได้ว่ากูลืมกินแล้วเบอ
เอากินก่อนอ่านครึ่งชั่วโมง
โอ้
เอาแคบๆกินแล้วนุ่งฝนตกแล้วนุ่งเช้านุ่ง
ให้เรายับยับ
บรรยากาศอันนี้นะคะไบโอจีไบโอกับโกเอสนี่กิน
เส้นหลอดไว้
เซ็ตลดไวเลยภายใน1อาทิตย์นะคะลดไป 2-3 โลนะคะ ทุกคน กินไปคือกินควบคู่กันไปนะคะ คนหลังคลอดก็กินได้นะคะ ทุกคน แล้วก็เลมอนชูนี่กินตอนกลางคืนค่ะ
ร้อนจัง
กินตอนกลางคืน
หอมจังมึงใส่
ครั้งละ1 เม็ดนู้โฟ
ผักเลยใส่ผักเลยใส่ผักเลย
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยเร็วๆ
ใส่ไปเลยไม่ได้แล้ว
เพราะว่าไม่ได้แล้วเลย
อยู่นานไม่ได้แล้ว
ฝนตก
ใส่นี่เลยนะ
ฝนมันสาด
ใส่นี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงให้มันพุ่งก่อนเลยบ้าจริง
ให้ผักสุกก่อนนะผักสุกก่อน
ร้อยผักสุกก่อนนะคะ ทุกคน นี่ก่อนจะรอไอ้นี้นะคะก่อนจะ
หอมมากมึงน่ากินมาก
หอมอะไรมึงนี่กูนั่งเอามึงบีบลูกนาวใส่สักนิดนึง ให้พอร้อยบีบไปเลย2 ลูกให้หมดเลย
มันดับเค็ม
มันดับเค็มดับหวานดับเปรี้ยว
ไหนเนี่ย
เนื้อไม่มีหรอ
แต่ว่ากูเลือกมาเนี่ยเต็ม
นี่อุตส่าห์คัดแบบ
มึง
เกรดดีเลยนะจริงไหมอ่ะ
ไอ้มึงดู
มึงบีบเป็นไหมอ่ะ
แล้วมึงไปดูจ้ะเอาว่ามึงดูกูไม่โกหก
เนื้อตายันเบื่อนี่
เนี่ยตา
เอาบีบเลย
เอา
ใส่ไป
ลูก
ผักก็ทำการพุ่งแล้วนะคะ เราก็ใส่ กุ้งไปเลยค่ะ ทุกคนกุ้งแล้วก็มึงอย่าใส่หมดนะ
กูรู้แล้ว
เดี๋ยวกูเอาไว้ต้มหวานด้วย
หมดไข่ไหมน้อง
เอาหมึกใส่ไข่ไปด้วยใส่หมึกไข่
ที่บางเลย
กุ้งใส่ไปเลยก็ได้
ใช่แล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้ม
น่ากินมากมึงหอมมากกูชิม 3-4 ครั้งแล้ว
หอมมากเลยใช่ไหม นี่รอให้อันนี้นะคะ นี่นะคะ
พอหมกไข่
ซุปหอมคือว่าหอมแบบ
กลางมั่งตายมั่งกูเลย
หอม หอมมากนะคะ ทุกคนบอกไม่รู้อะไรสับบอกกู
โหน่ากินมาก
แรงไอ้นี้ไงกูผิดไอ้นั้น
อันนี้กูรอไว้แล้วนี่
แล้วนี่คือรอไว้แล้วนะคะ คือกิน ราดไว้เลยค่ะ
น้ำลายกูไหล
เราก็จะเอาทำการแบบเอาน้ำแกงไตปลา
อร่อยมากน่ากินมาก
ทะเลราดลงขนมจีนยั่วๆนะคะ ทุกคนมาดูกันเลยค่ะ ว่าความแบบอร่อยมันอยู่ตรงไหน
น้ำลายไหลมาแล้วกู
ทุกคน
ไม่หยุดเลย
อร่อยมากค่ะ
ไม่กินที รอเดี๋ยว
เรามาชิมกันดูนะคะ ว่าอร่อยไหม อ้าวนะคะคำใหญ่ๆเลย ร้อยไหม